สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย นี่คือรายการธรรมรับอรุณ ต่อไปนี้ขอเชิญท่านผู้ฟัง รับฟังธรรมเทศนา เรื่องการฝึกหัดใจ โดยพระครูสิทธิปภากร หลวงพ่อด็อกเตอร์สะอาดทิโตภาโส เจ้าวาดวัดป่า ดอนไฮโศก
การฝึกหัด มีอยู่สองอย่าง ฝึกหัดกาย ฝึกหัดใจ ฝึกหัดกายเช่นเรา ฝึกหัดเขียนหนังสือ เริ่มมาตั้งแต่เป็นเด็ก เราฝึกกาย ให้เขียนหนังสือ หรือว่าให้ทำงานต่างๆอันนี้เรียกว่าฝึกหัดกาย แต่การฝึกหัดอีกอันหนึ่งคือการฝึกหัดใจ เราจะเอาอะไรมาฝึก ใจของเราถึงจะ มีความสงบมีความสุข เราถึงจะหมดทุกข์ ในวัฏสงสารอันนี้ คือสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เราจะเอาอะไรมาฝึก ใจนี้ฝึกยาก เอาวัตถุสิ่งของมาฝึกมันก็ไม่อยู่ มันก็ไปตามเรื่องของมัน เราต้องแก้ไข โดยการที่ เอาธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้ามาฝึก ฝึกอะไรฝึกใจ ฝึกใจของเรานี่แหละ ให้มีอารมณ์เป็นหนึ่ง หรือเรียกว่าให้เป็นสมาธิ ให้เอาธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาฝึก มันถึงจะ สามารถพ้นจากกองทุกข์ได้ เราเอา ธรรมะ พระพุทธเจ้าสอนไว้ในการที่จะฝึกหัดใจนี่มีอยู่40วิธี แต่ละวิธีก็แยกย่อยออกไปอีกหลายหลายอย่าง แต่พระพุทธเจ้าสอนไว้แค่40วิธี พุทโธก็ดีอานาปานสติก็ดีเป็นพวกอนุสติ10เราเลือกเอา อานาปานสติมาฝึกหัด คือกำหนดรู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก คือให้ใจเราอยู่กับลม จึงจะสงบได้ ถ้าใจไม่อยู่กับลม ไม่สงบ ฟุ้งซ่านคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ สารพัดแต่มันจะคิดขนาดนอนไปแล้วยังฝันอีก มันคิดมันนึกมันรู้สึก ไปต่างๆนานา เราต้องเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาฝึกหัดมัน มันถึงจะอยู่ ในที่นี้เราเลือกเอา อานาปานสติ มาเป็นข้อฝึกหัดใจของเราให้สงบ ทำใจของเราให้ตั้งเที่ยงตั้งมั่น ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ให้เรานำมาประพฤติปฏิบัติหัดใจของเรา ทีนี้เราจะทำยังไง เรานั่งขัดสมาธิ เอาขาขวาทับขาซ้าย เอามือขวาหงายทับมือเบื้องซ้ายวางไว้บนตัก กำหนดรู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลองกำหนดดู ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออก ถ้าไม่สามารถทำได้ ให้หายใจลึกๆสัก 2-3 ครั้ง เราหายใจลึกๆลงไป แล้วก็ผ่อนให้ลมออก ลมกระทบตรงไหน หรือเรารู้ได้ตรงไหนในจมูกของเรา ให้เราตั้งสติไว้ตรงนั้น ตั้งสติไว้ตรงที่ลมหายใจกระทบนั่นแหละ คอยรู้อยู่ตรงนั้น ความคิดความนึกความรู้สึกต่างๆ ที่มาเป็นอุปสรรค ในการทำความสงบของเรา เราไม่ต้องใส่ใจ ให้ใส่ใจแต่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่ลมกระทบนั่นแหละ ก็ไม่ใช่ปลายจมูกอย่างเดียวขยับเข้ามาข้างในสักหน่อยหนึ่ง ขยับเข้ามาแล้วมันจะเห็นชัด จะเห็นลมชัดขึ้น หรือว่ารู้ลมชัดขึ้น เวลาลมเข้า ก็ให้รู้ว่าลมเข้า เวลาลมออก ก็ให้รู้ว่าลมออก ให้คอยรู้ ให้คอยรู้อย่างนี้แหละอยู่เรื่อยๆอยู่เป็นประจำ จนกว่าจิตเราจะสงบเป็นหนึ่ง มีอารมณ์เดียว ไม่คิดนึกฟุ้งซ่านไปในที่ต่างๆให้สังเกตดูให้ดี ลมหายใจเข้าออกของเรา เรากำหนดรู้ได้ไหม ให้คอยรู้คอยดูคอยเห็นอยู่ที่นั่นแหละ เพิ่มขึ้นไปอีก ลมหายใจเข้ายาว ก็ให้รู้ว่าลมหายใจเข้ายาว ลมหายใจออกยาว ก็ให้รู้ว่าลมหายใจออกยาว ลมหายใจเข้าสั้น ก็ให้รู้ว่าลมหายใจเข้าสั้น ลมหายใจออกสั้น ก็ให้รู้ว่าลมหายใจออกสั้น เอาเท่านี้ก่อน ไม่อธิบายไปทั้งหมดละเอาเฉพาะเท่านี้แหละ เราจะฝึกหัดได้ ให้คอยสังเกตรู้ลมเข้าออก ลมยาวก็ให้รู้ด้วย ลมสั้นก็ให้รู้ด้วย แต่เราไม่ได้ไปแต่งนะ ไม่ได้ไปแต่งให้ลมสั้นลมยาวนะ เราสังเกตว่าเห็นลมเข้ายาวเราก็ให้มีสติรู้ว่าโอ้ลมเข้ายาว มันเป็นอย่างนี้ คนปกติ ไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจ ลมหายใจจะยาว ถ้าตื่นเต้นตกใจลมหายใจจะสั้น แต่ให้เราคอยรู้ลมซะก่อน รู้ลมเข้ายาว ออกยาว คอยสังเกตดู ไม่ต้องคิดนึกเรื่องอื่น ถ้าคิดนึกเรื่องอื่นฟุ้งซ่านไม่สงบ ก็ไม่ต้องท้อใจ ให้เราคอยกำกับใจของเราบังคับใจของเรา เอาอะไรบังคับเอาสติบังคับ เอาสติบังคับใจของเราให้อยู่กับลม ความฟุ้งซ่านเราไม่สนใจ ให้สนใจแต่ลมหายใจเข้าออก สั้นยาว ให้คอยกำหนดอยู่เท่านี้แหละ เอาสองขั้น แต่ว่าวิธีทำก็อย่างอธิบายมานั่นแหละ ให้ฝึกหัด ฝึกหัดอยู่เรื่อยๆ จนกว่าจิตเราจะเป็นหนึ่ง เราก็ไม่ได้บอกดอกว่า โอ้จิตเราจงเป็นหนึ่งนะ เราไม่ต้องบอก ถ้าเราทำถูกแล้วจิตจะเป็นหนึ่งเอง สติของเรานี่จะมั่นคงอยู่กับลมหายใจเข้าออก เอาสตินั่นแหละ คอยควบคุม ไม่ให้ใจคิดฟุ้งซ่าน ถึงเรื่องที่ผ่านมา หรือเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น อย่านึกถึงอดีตที่ล่วงไปแล้ว อย่านึกถึงอนาคต ที่ยังมาไม่ถึง ให้นึกอยู่ว่า ปัจจุบัน ขณะนี้เดี๋ยวนี้เราทำอะไร เรากำลัง กำหนดรู้ใจของตนเอง กำหนดรู้ใจรู้ลมนี่แหละ มันใช้ได้หลายอย่าง กำหนดใจ หรือว่าตั้งสติเฝ้าดูใจ ที่อยู่กับลม เวลาลมออกลมเข้า ก็ให้เรารู้ คอยรู้อย่างนี้แหละ เดินอยู่ก็ตาม นั่งอยู่ก็ตาม นอนอยู่ก็ตามถ้ายังไม่หลับ ก็ให้เห็นลมหายใจเข้าหายใจออกอยู่ มันสั้นมันยาวเราก็ให้คอยรู้ด้วย นี่แหละ เรียกว่าฝึกใจที่ไม่สงบ ที่ฝึกได้ยากที่สุด เราฝึกให้มันสงบลงได้ ให้มันเป็นหนึ่งได้ ให้มันรู้มันเข้าใจหรือบรรลุมรรคผล ก็ให้มันเป็นไปได้ ถ้าเราฝึกหัดมันแล้วเนี่ย เหมือนม้าที่ฝึกหัดดีแล้ว เหมาะที่จะเป็นเครื่องทรง หรือใช้สอยของพระมหาราชา เหมือนช้างที่ฝึกแล้ว ก็เหมาะที่จะเป็นช้างพระที่นั่ง ของพระมหาราชา หรือของพระมหากษัตริย์ จิตของเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ให้มันคิดเรื่องอดีตอนาคตให้มันคิดอยู่แต่ในปัจจุบันให้มันรู้อยู่เฉพาะในปัจจุบัน ใจเราจะเป็นหนึ่งเลย จะมีอารมณ์เดียวจะมีความสุขเกิดขึ้นภายใน นั่นทำจิตให้สงบ ศาสนาให้ประโยชน์แก่เรา พระพุทธเจ้าสอนธรรมะไว้ ไม่ให้คนท่องจำอย่างเดียว ให้คนปฏิบัติตามด้วย ทีนี้เรามาพิจารณาตัวตนร่างกายธาตุขันธ์ของเรา จิตของเราก็จะหลุดพ้น จากปุถุชนเป็นอริยบุคคล คือเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันตายแล้ว มาเกิดอย่างช้าที่สุดเกียรติชาติ พระโสดาบัน มาเกิดอย่างช้าที่สุดเกียรติชาติ อย่างเร็วชาติเดียว เอกพิชี ชาติเดียว ปิดอบายภูมิทั้งสี่ พูดง่ายๆเกิดเป็นมนุษย์ ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน ตายแล้วก็ไปสู่สวรรค์ ตายแล้วไม่ไปสู่อบายภูมิ ปิดอบายภูมิได้ ถ้าได้โสดาบันคือไม่ตกนรก ไม่เป็นเปรต ไม่เป็นสัตว์ดิรัจฉาน ไม่เป็นอสุรกาย ไม่เป็นสัตว์นรก ปิดอบายภูมิสี่นี้ได้เลย เรามาเกิดก็เลือกที่เกิดได้ เกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ คือเห็นดีเห็นงามเห็นชอบ เห็นบาปมีบุญมีนรกสวรรค์มีจริง นิพพานมีจริง ถ้าเราปฏิบัติ ไม่ถอยเราก็เลื่อนขึ้นไปอีก เป็นพระอริยคนชั้นที่สอง คือเป็นพระสกิทาคามี มาเกิดในโลกมนุษย์นี่ครั้งเดียวก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้าปฏิบัติยิ่งขึ้นไปกว่านั้น ก็จะบรรลุ อนาคามี สุทธาวาสพรหมโลกนี่ เป็นที่อยู่ของพระอนาคามี ไม่ได้ลงมาเกิดในมนุษย์อีกเลย สำเร็จเป็นพระอรหันต์อยู่ใน พรหมโลกสุทธาวาสแล้ว สิ้นอายุพรหม ก็เข้าพระนิพพานเลย ถ้าปฏิบัติ เห็นทุกข์ เห็นเหตุเกิดทุกข์ เห็นความดับทุกข์ เห็นข้อปฏิบัติ ให้ถึงความดับทุกข์ ถ้าเราเห็นชัดอยู่ในใจของเราว่าโอ้ ทุกข์ เป็นของมีอยู่ ถ้าตราบใดที่เรายังมีเกิดอยู่ ความแก่และความตายก็มีอยู่ เราไม่เกิดเท่านั้นจึงไม่มีความแก่ความตาย ไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วย ถ้าเราเห็นชัดอย่างนี้ เราก็วางธาตุวางขันธ์อันนี้ได้ ไม่ยึดไม่ถือไม่สำคัญมั่นหมาย ในตัวตนอันนี้ รู้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่มีตัวไม่มีตนที่เราจะเข้าไปยึดถือว่าอันนี้ของเรา อันนี้ตัวเรา อันนี้คือ ทางสิ้นทุกข์หมดทุกข์ ใจของเราเป็นไปตามนั้น วางธาตุวางขันธ์อันนี้ได้ แม้เป็นมนุษย์อยู่ก็มีความสุข สุขมากสุขอยู่ภายในใจ นั่งอยู่ก็เป็นสุขนอนอยู่ก็เป็นสุข เดินอยู่ก็เป็นสุขกินอยู่ก็เป็นสุข ทำอะไรอะไรอยู่ก็มีความสุข ก็ทำไปเรื่อยๆไม่ท้อไม่ถอย ไม่ละไม่เลิก ไม่หยุด ทำไปเรื่อยๆเราได้โสดาบันแล้วก็ทำให้มันเป็นสกิทาคามี ให้มันเป็นอนาคามีให้มันเป็น พระนิพพาน ให้สังเกตดูให้ดี ลมมันเข้ามันออกอยู่ แต่ก่อนเราไม่ได้กำหนด บัดนี้เรามากำหนด เราก็จะเห็นใจของเรานี่ ฟุ้งซ่าน คิดไปเรื่องนั้นคิดไปเรื่องนี้ ไม่อยู่กับที่กับทาง ไม่อยู่กับหลัก ทีนี้เรามาฝึกหัด เอาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาฝึกหัด ใจเราก็จะคอยน้อม เข้าหากัน ใจก็ดีสติก็ดีปัญญาก็ดี ความเข้าใจหรือความรู้ความเห็นความเป็นไปของการปฏิบัติก็จะเกิดขึ้นในใจของเรา ใจเราจะมีความสุขมาก เกิดมาชาตินี้เราได้โสดาบัน ก็ถือว่าดีแล้ว มีบางท่านบางคน บอกกับอาตมาว่าโอ้ชาตินี้ขอให้ได้โสดาบันเถอะพอใจแล้ว ถ้าเราปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้ามันไม่อยู่เพียงเท่านี้หรอกมันต้องเลยขึ้นไปจนถึงอรหันต์นั่น ถ้าปฏิบัติไม่ท้อไม่ถอยและถูกต้องตามหลักแล้ว ใจเราจะสูงส่งมาก ความสุขในโลกนี้ไม่มีอะไรเท่าพระนิพพาน พระนิพพานสูงสุด ดีที่สุด วางความทุกข์ทั้งปวงหนีจากความทุกข์ได้ มันไม่เท่านั้นหรอก ถ้าตั้งใจปฏิบัติจริงๆมันกลับละเอียดอ่อนลงไป จนถึงเป็นพระอรหันต์นั่นแหละ เราพยากรณ์ตัวของเราได้เลยว่าเรา สามารถทำจิตให้ปล่อยวางได้ ไม่ติดอยู่ในอารมณ์ใดๆทั้งสิ้น ให้คอยกำหนดลม คอยรู้ลมอยู่เรื่อยๆ คอยเฝ้าสังเกตอยู่อย่างนี้แหละ สังเกตลมหายใจเข้าสังเกตลมหายใจออก สังเกตอยู่ คอยรู้อยู่ จิตจะลืมอารมณ์ต่างๆ จะเหลือแต่สติกับจิต เป็นสมาธิ ส่วนมรรคผลค่อยพูดกัน ขอให้ฝึกจิตให้เป็นสมาธิ เสียก่อน เอาธรรมะของพระพุทธเจ้านี่เรามาฝึกหัด เรียนรู้ตำราคัมภีร์หมดพระไตรปิฎกทั้งตู้ แต่ถ้าเราไม่ฝึกหัด ไม่เอาธรรมะเหล่านั้นมาฝึกหัด ความรู้ความเห็นของเรา ก็ยังไม่บริสุทธิ์ ถ้าเราเอาธรรมะของพระพุทธเจ้ามาฝึกหัด อย่างเราเอาอานาปานสติมาฝึกหัดใจเรา เราก็จะเห็นความสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดไปในเรื่องต่างๆ จะมีความสุขความสงบเกิดขึ้นภายใน ให้คอยรู้อยู่อย่างนี้แหละ ถ้ามันเป็นไปแล้วนะ ไม่ได้ตั้งใจกำหนดมันก็รู้ก็เห็นของมัน มันเห็นชัด ใจเราก็ไม่หงุดหงิด ไม่โมโหโทโส ใจมันเข้าถึงธรรม ธรรมะเข้าถึงใจ ก็จะเห็นคุณค่าของพุทธศาสนาว่า ประเสริฐจริงดีจริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า รู้ธรรมคำสอนของพระองค์ ตลอดทั้ง3 ปีดกนี้ รู้หมด เห็นหมด ในคำสอนของพระองค์ ถ้าไม่เอามาปฏิบัติ ไม่เอามาฝึกหัดใจ ก็ยังไม่มีค่าอยู่นั่นเอง เพียงแต่ เราไม่ต้องจำพระไตรปิฎกทั้งหมด เอาว่ารู้พุทโธหรือว่ารู้ลมหายใจอย่างเดียว ใจเราก็ สามารถเห็นความสุข เห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนา ว่าศาสนานี่เข้าถึงใจเราแล้ว จำได้บทเดียวเท่านั้นแหละแค่พุทโธหรือว่าอานาปานสติ เราเห็นลมหายใจเข้าออกอยู่ เพียงข้อเดียวเท่านี้ เราก็สามารถพ้นจากกองทุกข์ได้ ไม่ตกต่ำ ถ้าเราฝึกหัดได้ เราสละเวลาของเราจากหน้าที่การงานต่างๆมาฝึกสมาธิ ปฏิบัติธรรม บำเพ็ญคุณงามความดี เราก็ได้ประโยชน์มากมาย ก็มีมรรคมีผลเกิดขึ้นได้ เพราะว่าคนเรานี่ เกิดตายในวัฏสงสารนี่นับภพนับชาตินับกับนับกันไม่ถ้วน เกิดแล้วเกิดอีก ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกขาชาติปุณปุนัง เกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ล่ำไป เป็นทุกข์อยู่เรื่อย การที่เราปฏิบัติธรรมนี่ ถ้ามันเป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ มันก็วางความยึดมั่นถือมั่นได้ ก็ถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ เป็นพระโสดาบันเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นพระอรหันต์ เป็นได้ เนี่ยเราเอาคำสอนมาฝึกหัด เพียงคอยกำหนดรู้ลมเท่านั้น ไม่ได้เอามาฝึกหัดทั้งหมด ในตู้พระไตรปิฎก เราหัดเท่านี้ เท่าที่เห็นลมหายใจเข้าออกนี่แหละ เราก็สามารถพ้นทุกข์ได้ สามารถข้ามโอคะสงสารอันนี้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเราเกิดมานี่ทุกข์ถูกต้องนี่ น้ำตาไหลกี่ครั้ง แต่ละชาติแต่ละชาติ เอาน้ำตาของคนผู้นั้นน่ะที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี่ อันที่ไม่สามารถกำหนดรู้เบื้องต้นเบื้องปลายได้นี่ เอามาฝึกหัด เอามาปฏิบัติ เอามาแก้ไข ให้มันดีขึ้น ให้สังเกตดูสิการเกิดแก่เก็บตายของคนเราน้ำตาหลั่งไหลร้องไห้คิดถึงกัน น้ำในทะเลมหาสมุทรนี่ ยังน้อยกว่าน้ำตาของเราผู้ถูกทุกข์ ถูกต้องแล้ว น้ำตาของเรา มากกว่าน้ำทะเลมหาสมุทร ทั้งสี่ เพราะฉะนั้น ทุกท่านทุกคน เราทำชีวิตของเราให้สั้นเข้าอายุ ขอโทษ เราทำการปฏิบัติ ให้มันถูกต้องตามธรรมของพระพุทธเจ้า การท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดของเราก็สั้นเข้า ได้เป็นพระโสดาบันเกิดกิจชาติเนี่ย ได้พระอรหันต์ไม่เกิดเลย ไม่เกิดก็หมดทุกข์ ถ้ายังเกิดอยู่ก็ยังมีทุกข์อยู่ ดูสิน้ำตาของคน ชาติหนึ่งหนึ่งมันไม่ได้ปิ๊บหนึ่งหรือว่าได้ถังหนึ่งนะ ขันหนึ่งก็น่าจะไม่ถึง เราเกิดแล้วเรามีทุกข์ เบียดเบียนเรา น้ำตาที่เราหลั่งไหลออกแต่ละภพชาติเก็บมารวมกัน น้ำตาที่เอามารวมกันแล้วนั้น มันมากกว่าน้ำทะเลมหาสมุทร มากกว่าน้ำทะเลมหาสมุทรทั้งสี่ ถ้าได้ปฏิบัติแล้วได้เห็นธรรม ขึ้นมาในใจ หรือเห็นสุขเกิดขึ้นในใจ คุ้มค่าแล้ว คุ้มค่าที่เสียเวลาท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด คุ้มค่าแล้ว โชคดีแล้วว่ากันเถอะ เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจปฏิบัติ ไปเรื่อยๆโดยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้า หายใจออก ลมยาวเข้ายาวออกยาว ลมเข้าลมออกสั้น ก็ให้คอยรู้เห็น มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก ใจเราก็จะสงบ ดันโตเศรษโถมนุษย์เสสุ ผู้ฝึกหัดใจ ย่อมได้รับความสุขความสงบ ความประเสริฐเลิศล้น ได้เห็นพระพุทธศาสนาด้วยใจของเรา ตั้งใจปฏิบัติต่อไป